และก่อนที่ทุกทีมจะเตรียมตัวเรื่องการออกแบบบูธตามที่กรรมการได้สั่งไว้นะครับ พวกเขาก็ต้องสะสางเรื่องของพรีเมียมของตัวเองให้เสร็จเสียก่อน เรามาดูกันครับว่าพวกเขาจะเริ่มต้นเช้าวันนี้ยังไงกันบ้าง อย่างเลสลูกับ B216 เนี่ยเริ่มนั่งคุยประชุมทีมกันแล้วฮะ แต่พวกชิวเนี่ยก็ชิวกันเหลือเกิน Dimension Sickness ดูสิฮะ นั่งดูหนังเพลินอารมณ์ราวกับว่าไม่มีงานต้องทำกันเลยนะครับเนี่ย ส่วนเดอะโซโซกับหัวเกรียนสมองใสที่เห็นนั่งจิ้มคอมกันอย่างขมักเขม้นเนี่ยนะฮะ
โชว์ step วันหนึ่ง
แหมตี .A เตะวินนิ่งกันพลิ้วไปเลยนะฮะ ทุกอย่างก็คงโอเคครับ ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเยือนครับ นั่นก็คือ
น้ำยังไม่อาบเลยอ่ะ
ไม่เห็นตอนพี่ยงเปิดเลย
ไม่เห็นตอนพี่
หันมาก็มี
หันมายืนแล้วอ่ะ
พอดีวันนั้นวันที่น้องๆส่งของ mock up เนี่ยพี่ติดงานเนี่ยทำหนังนี่แหละครับ ก็เลยมาไม่ได้ วันนี้ก็เลยกะว่าจะมาเซอร์ไพรส์เด็กๆถึงห้องพักเลยบุกทะลวงเข้ามา
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
ตัวไม่ทันเลย
ตกใจมากตกใจอย่างรุนแรงครับกำลังมันๆอยู่เลยครับ
ทำอะไรกันอยู่
ปิดจอคอมไม่หมด คิดงานเอง
เสร็จยังได้ยัง
ไอพี่เดียวเดินเข้ามาห้องน้ำตาร่วงคือแบบช็อกเลย
เดินเข้าเป็นพี่ยง
คือไม่ใช่อะไรกำลังตีดอทอยู่
เป็นไงบ้างวัน present ของเป็นไงบ้าง
ครับก็
เอา
ลุ้น
ผิดปากไป เตรียมตัวไม่ทันเลย
ดูช่วงล่างของแต่ละคนสิครับ
ดีนะ เข้าไปในห้องน้องๆ แต่ละคนแล้วแบบคิดถึงตัวเองตอนเป็นวัยเด็กวัยรุ่นแบบ มัน รู้สึกว่าสนุกดีที่เขาได้มาทำอะไรแบบนี้
และนอกจากนี้พี่ยงก็ยังได้ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับของพรีเมียมชิ้นต่างๆ ของทุกๆ ทีมอย่างละเอียดเลยล่ะครับ
คือรู้สึกว่าเมื่อกี้ขึ้นไปก็ยังเห็นแบบหลายๆทีมยังมึนๆงงๆอยู่นะ เอ๊ะจะขายยังไงจะขายราคาเท่าไหร่ จะมีวิธีการขายยังไงดีอะไรเงี้ย คือไม่ต้องกังวลน้องน้องมึนๆงงๆก็ได้ เพราะว่าในวันที่เริ่มต้นเนี่ยในวันที่ค้นหาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้แหละ ดีครับ ให้กำลังใจ ขอให้ ขายดีๆนะครับ แล้วขอให้ได้กำไรอย่าขาดทุน เดี๋ยวพี่อาจจะแวะไปให้กำลังใจในวันขายของครับ สู้ๆเต็มที่น้อง เดี๋ยวไว้พี่จะไปซื้อเก็บไว้ด้วย ขอซื้อเก็บไว้พี่
5 ใบครับ
5 ใบ
ได้พี่ยงมาให้กำลังใจแบบเนี้ยน้องๆก็คงมีไฟออกไปทำงานกันขึ้นอีกเยอะเลยล่ะครับ
จริงคืออย่าไปเครียดอย่าไปกังวลกับมันนะ ขอให้สนุกกับสิ่งที่เราทำแล้วพี่เชื่อว่ามันก็จะออกมาดีครับ
รู้สึกดีใจนะพี่ยงมา ด้วย
ได้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ
ได้กำลังใจกันอย่างเต็มเปี่ยมแล้ว ก็มาเริ่มทำงานกันสักทีฮะ เริ่มกันที่ทีมเลสลุก่อนเลยครับ สำหรับทีมเลสลุที่ทำเสื้อสเวตเตอร์แบบมีเงินแลบออกมาจากกระเป๋านะครับ หลังจากที่ได้สั่งเสื้อจากพี่แอมคนสวย และได้ร้านรับสกรีนระดับเทพของพี่พงไปแล้ว ทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้สวยทีเดียวเลยครับ วันนี้พวกเขากลับมาที่ร้านรับสกรีนอีกครั้ง เพื่อเอาของที่ได้จากพี่แอมมาสกรีนทำของจริงกันสักทีครับ แต่ก็พบกับเรื่องช็อกเล็กน้อย
มันมาอย่างนี้แหละ
ทำไมอ่ะมันเป็นชิ้นเลยเหรอ เสื้อผ้าคือเขาส่งมาเป็นชิ้นๆเลยครับเขาไม่ได้ส่งมาเป็นตัวครับก็เลยไม่รู้ว่าชิ้นไหนมันคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้งงมากครับ งงสุดๆงงแตกเลย
อันนี้
เป็นส่วนไหนที่ต้องสกรีนนี่คือด้านในฮูดครับ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
หงิดกันไปหนึ่งดอกฮะ แต่ความวัวยังไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามาแทรกอีกแล้วครับ
คือพี่เขาไม่ได้ส่ง ตรงที่เป็น กระเป๋ามาด้วยอะครับ
มาแต่ตัวเสื้อด้านหน้ากับฮูด
และการที่พี่แอบลืมส่งกระเป๋ามาก็เป็นเรื่องใหญ่นะสิครับ เพราะถ้าไม่มีกระเป๋ามาเทียบตำแหน่ง ก็ย่อมไม่รู้ว่าลายเงินที่แลบออกมาต้องสกรีนตรงไหน แถมยังไม่สามารถเริ่มงานสกรีนโลโก้วัยรุ่นพันล้านบนตัวกระเป๋าได้อีกต่างหาก
พี่แอมบอกเดี๋ยวเอาเข้ามาให้ทีวันพรุ่งนี้เช้า
เราก็เลยงง
หงิดไปอีกดอก เน้นๆ
พวกเราก็เลย มานั่งขีดกันเองทีละชิ้นทีละชิ้น
ขีดที่เป็นกระเป๋าอะครับขีดเพื่อที่ว่าจะได้ ถูกต้องว่ามันควรจะเสร็จตรงไหน
โรงงานนรกเวลานาไป ต้องมานั่งขีดทีละชิ้นทีละชิ้น
ทำเสื้อ 65 ตัว เสื้อ 1 ตัวมีกระเป๋า 2 ใบ 65 คูณ 2 เท่ากับต้องขีด 130 ชิ้น แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ เท่าที่จะทำได้ตอนนี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตาขีดกันต่อไปแล้วฮะ
ตรงนี้ล่ะ อันนี้มีครบทุกตำแหน่งเลย
แล้ววันนี้กระเป๋าหน้าก็ได้ส่งมาที่ร้านสกรีนตามนัดครับ เหลือปัญหาสุดท้ายเรื่องการสกรีนที่ถูกกรรมการทักไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เพราะถ้าสกรีนขาดอย่างเงี้ยเสียดายเลยเนาะ มันดูเป็นของที่ทำออกมาพลาดอะ
แล้วจะแก้ปัญหากันยังไงครับเนี่ย
ครับคือเราก็ คิดว่าจะทำยังไงดีให้สกรีนมันออกมาตรงเพราะว่าภาพมันใหญ่มากแล้วไม่รู้ว่าจะกะขนาดหรือเคยกะ ทำยังไงให้แบบสกรีนออกมาแล้วทั้งสองด้านมันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเทพพงศ์ของเราจะว่ายังไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรมั้งตรง ก็พี่เวลาพิมพ์พี่ก็วัดจากตรงนี้ของพี่เองไง
พี่พงศ์ก็บอกว่าอย่างนี้นะถ้ามันใหญ่กว่าพี่พงศ์ก็สกรีนเลยออกมาทั้งสองด้านเลยครับ
ว่าแล้วเทพพงศ์ก็เจิมเลยฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ความกังวลที่มีตอนแรกก็หายไปอีกแล้ว มันเหมือนกับเวลาพวกเราทำงานกับพี่ๆที่เก่งๆเนี่ยเขาก็จะสบายหน่อย
แล้วดีไหมที่ทำไปครั้งนี้แล้วก็ชอบไหม
เราชนะ mission มาด้วย
เขาให้เลือกแบบ mock up ที่ดีที่สุดครับเขาก็เลือกทีมผมได้เพิ่มอีก 5,000
อ๋อเหรอ
ผมเลย
ต้องเอาเงินมาให้พี่
ฝากพี่พงศ์สกรีนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วขั้นตอนการทำของทั้งหมดของเลสลุก็เสร็จสิ้นลงแล้วครับ ของแค่นี้ไม่ครณามือเขาหรอกเทพพงศ์ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ช่วงหน้าเรายังมีต่อกับการทำงานขั้นสุดท้ายของทีม B216 และ The So So ครับ